สวัสดีค่ะ พัชรี บุนนาคนะคะ วิชาหน้าที่พลเมืองป หก นะคะ วันนี้เรามาพบกันในวิ เรื่องนะคะในเรื่อง การมีส่วนร่วมในกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในท้องถิ่นและประเทศนะคะเรามาดูกันซิว่ากิจกรรมที่ส่งเสริมประชาธิปไตยนั้นมีอะไรบ้างนะคะเชิญชมและรับฟังได้เลยค่ะ ค่ะกิจกรรมที่จะส่งเสริมประชาธิปไตย นะคะก็คืออันที่หนึ่งเลยนะคะการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เพื่อเลือกผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะคะเป็นคนดีเข้าไปเป็นตัวแทน ในการบริหารประเทศ และ บริหารงานต่างๆนะคะ อันที่สองค่ะการร่วมมือทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะคะเป็นผู้ที่มีจิตสาธารณะรู้จักเสนอความคิดเห็นและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยนะคะ อันที่สามร่วมมือนะคะร่วมมือกับสมาชิกในชุมชนเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนนะคะโดยยึดหลักนะคะเหตุและผลของความถูกต้องนะคะแล้วก็เข้าร่วมนะคะอันที่สี่เข้าร่วมชุมนุมอย่างสงบโดยปราศจากอาวุธนะคะเพื่อแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์นะคะรวมถึงปกป้องผลประโยชน์ของตนเองและประเทศชาติด้วยนะคะ และอันที่ห้านะคะเข้าร่วมส่งเสริมให้คนทั่วไปเห็นความสำคัญ นะคะและไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งในระดับท้องถิ่นและก็ระดับประเทศ สืบทอดนะคะสืบทอดไอ้กิจกรรมนะคะวัฒนธรรมไทยภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อมรดกนะคะเพื่อสืบทอดมรดกสำคัญของท้องถิ่นประเทศชาติร่วมมือกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมประหยัดพลังงานรู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่านะคะร่วมมือกันรักษาสาธารณสมบัติของชาตินะคะรักษาความสะอาดของถนนสวนสาธารณะนะคะโทรศัพท์สาธารณะ เสาไฟอะไรพวกนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะมันจะเป็นขั้นตอนนะคะขั้นตอนการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งขั้นที่หนึ่งนะคะก่อนวันเลือกตั้ง อันแรกเลยลำดับแรกเลยรับฟังนะคะเราต้องไปรับฟังนโยบายของผู้สมัครนะคะ ไปฟังแนวคิดนะคะของผู้สมัครแต่ละคนหรือของพรรคการเมืองแต่ละพรรคว่ามีข้อดีอะไรบ้างและมีความเป็นไปได้มากน้อยอย่างไรนะคะเรานำมาพิจารณากันดู อันที่สองค่ะสืบค้นประวัติ นะคะข้อมูล ผลงานนะคะสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวกับประวัติและผลงานของผู้สมัครว่ามีคุณสมบัตินะคะตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด เป็นคนดีไหมมีคุณธรรมไหมมีความสามารถมีความรู้มีผลงานเป็นที่ปรากฏนะคะ มี มีอาชีพมั่นคงเป็นอาชีพที่สุจริตหรือไม่นะคะอันที่สามค่ะติดตามข่าวสารการหาเสียงของผู้สมัครนะคะมีผู้ใดกระทำความผิดกฎหมาย ที่เลือกตั้งไหมเช่นการแจก เงินนะคะสิ่งของให้กับประชาชนเพื่อจะได้แจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ อันที่สี่ค่ะตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งว่ามีชื่อของตัวเองเนี่ย หรือไม่ถ้าไม่มีนะคะก็ต้องรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินการต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งนะคะเราก็ต้องมา ตรวจสอบก่อนว่าเรามีคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่นะคะดังต่อไปนี้เลยอันดับที่หนึ่งเลยนะคะ มีสัญชาติไทยโดยกำเนิด นะคะมีสัญชาติไทยโดยกำเนิดหมายความว่าไงอ่ะก็พ่อแม่เป็นคนไทยนะคะ หรือถ้าแปลงสัญชาตินะคะมาแล้วเนี่ยถ้ามีการแปลงสัญชาติมาแล้วต้องไม่น้อยกว่าห้าปี นะคะอันที่สองค่ะ มีอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์ในวันที่หนึ่งมกราคมของปีที่มีการเลือกตั้งนะคะ และอันที่สามมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะคะในเขตเลือกตั้งไม่น้อยกว่าเก้าสิบวันนับจนถึงวันเลือกตั้งเลยนะคะ ไม่เป็นบุคคลนะคะโทษทีไม่เป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็คือผู้คุมขังผู้ถูกคุมขังนะคะพระภิกษุสามเณรนะคะคนวิกลจริตนะคะพวกนี้ไม่มีสิทธิ์ได้รับการเลือกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะ ค่ะขั้นตอนที่สองนะคะอันนี้เป็นในวันเลือกตั้งแล้วนะคะในวันเลือกตั้งนั้นนะคะอันดับแรกเลยเดินทางไปสถานที่เลือกตั้งภายในเวลาที่กำหนดนะคะ อันที่สองค่ะไปตรวจสอบนะคะไปตรวจสอบรายชื่อและหมายเลขของตนเองเพื่อแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ นะคะ อันที่สามตรวจสอบหมายเลขของผู้สมัครรับเลือกตั้ง แล้วก็จำเลขไว้นะคะเพื่อนำไปลงคะแนนให้กับผู้ที่ตนเองต้องการเลือกนะอันที่สี่แจ้งหมายเลขของตนเองให้กับเจ้าหน้าที่นะคะพร้อมกับแสดงบัตรประชาชนนะคะบัตรประจำตัวประชาชนของตนเองหรือว่าเป็นหลักฐานที่ทาง ราชการออกให้ก็ได้นะคะในกรณีที่เราลืมนำบัตรประชาชนไปนะคะอย่างเช่นบัตร ไอ้ขับรถนะคะ นะบัตร สำหรับที่เขาออกให้ในการขับรถยนต์ต่างๆรถจักรยานยนต์อะไรก็ว่ากันไปนะคะ อ่ะอันที่ห้านะคะลงชื่อไว้เป็นหลักฐานพร้อมรับบัตรเลือกตั้งที่จะลงคะแนนนะคะอันที่หกก็เดินเข้าคูหาทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องทำเครื่องหมายที่ตนเองต้องการเลือกนะคะอันที่เจ็ดก็พับนะคะพับบัตร ที่ลงคะแนนแล้วแล้วก็นำไปหย่อนนะคะลงในหีบบัตรเลือกตั้งต่อหน้ากรรมการด้วยตนเองนะคะไม่ทำการฉีก นะคะถ้าเราเกิดทำผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ห้ามฉีกบัตรโดยเด็ดขาดนะคะจะเป็นการผิดกฎหมาย นะคะ อ่ะอันนี้เป็นขั้นที่สามนะคะหลังจากวันเลือกตั้งเราเลือกตั้งไปแล้วเราต้องทำยังไงล่ะคะอ่ะอันแรกเลยเราก็มาติดตามข้อมูลนะคะการนับคะแนนการประกาศคะแนนนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เราเลือกเนี่ย ได้คะแนน ไปเท่าไหร่นะคะ อันที่สองค่ะแสดงความคิดเห็นผ่านทางผู้ที่ได้รับเลือกตั้ง นะคะเพื่อนำความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะไปปรับปรุงแก้ไข นะคะในการบริหารประเทศอันที่สามติดตามการปฏิบัติงานของผู้แทนว่าได้ทำตามนโยบายนะคะที่ให้ไว้กับประชาชนหรือเปล่านะคะมีการคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประชาชนมากน้อยเพียงไหน นะคะแล้วก็เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะคะถ้าเขาทำผลงานดีช่วยเหลือนะคะ ในสิ่งที่เราต้องการได้ที่ถูกต้อง นะคะที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ตามหลักประชาธิปไตยครั้งต่อไปเราก็จะต้องเลือกเขาอีกแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งเนี่ยเป็นหลัก ปฏิบัตินะคะที่สำคัญในการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะถ้าประชาชนเลือกคนดีนะคะมีคุณธรรมมีความรู้ความสามารถก็ไปเป็นผู้แทนของตนเองเนี่ยทั้งในระดับท้องถิ่นระดับประเทศก็ย่อมทำให้ ผู้แทนเนี่ยได้รับการเลือกตั้งมาสามารถทำหน้าที่ในส่วนที่รับผิดชอบในแต่ละด้านได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะซึ่งก็จะเป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายตามนโยบาย ที่เกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างคุณธรรมคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นไปนะคะเอาวันนี้ครูก็ นะคะครูก็ อาจจะจบการสอนในเรื่องนี้นะคะก่อนจากกันไปนะคะครูมีแบบทดสอบนะคะให้นักเรียนลองทำดู นะคะก็จะมีไว้ให้ท้ายบทนะคะมีอยู่ด้วยกันห้าข้อก็ไม่ยากนะคะนักเรียนก็ทำแบบทดสอบแล้วก็ส่งลงในไลน์ให้ครู นะคะไว้พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ